ท่านมหาเสนาบดี ข้าได้พิสูจน์ตัวตนของทูตสวรรค์แล้ว ตอนนี้ก็ถึงคราวของท่านที่ต้องทำตามสัญญาที่ท่านให้ไว้แล้ว ไม่ ฝ่าบาทได้โปรดเห็นแก่ที่กระหม่อมรับใช้ฝ่าบาทมาหลายปี โปรดละเว้นโทษให้กระหม่อมสักครั้งเถิด ข้าเตือนเจ้าแล้วว่าอย่าทำสิ่งที่ไม่จำเป็นใช่ไหม จะฆ่าข้าไม่ได้นะ ข้าเป็นถึงอัครมหาเสนาบดี หากข้าต้องตายเพราะข้อหาคับขันเช่นนี้เหล่าขุนนางย่อมลุกฮือต่อต้านฝ่าบาท พระองค์อยากเห็นเหตุการณ์เช่นนั้นจริงหรือ เจ้ากำลังขู่ข้าอย่างนั้นหรือ กระหม่อมกำลังเตือนพระองค์อยู่ ฝ่าบาทขึ้นครองบัลลังก์ยังไม่ชอบธรรม บารมีในราชสำนักก็ยังไม่มั่นคง เขาไม่กล้าฆ่าข้าหรอก ท่านเสนาบดี ประเมินตัวเองสูงเกินไปหรือเปล่า เจ้าก่อกบฏถึงขนาดนี้ ยังคิดว่าขุนนางในราชสำนักจะมีผู้ใดออกปากช่วยเจ้าอีกหรือ กบฏอะไรกัน ปากเปล่าไร้หลักฐานเช่นนี้ อย่าได้ใส่ร้ายข้าเสียให้ยาก จนป่านนี้แล้วเจ้ายังไม่เข้าใจอีกหรือ ลายมือของอดีตฮ่องเต้อยู่ในมือของเจ้า นั่นแหละคือหลักฐานความผิดฐานกบฏของเจ้า กระหม่อม ทหาร เหลียงหมิงสมคบคิดกับอดีตฮ่องเต้ คิดก่อกบฏ ตัดสินให้ลงโทษด้วยการฉีกขาแขน และประหารเก้าชั่วโคตร พะยะค่ะฝ่าบาท ไม่นะ นี่ก็ดึกมากแล้ว ข้าขอตัวกลับไปพักผ่อนก่อน ไม่ต้องรีบร้อน ข้ายังมีคำถามที่อยากจะถามเจ้า อะไรหรือ เจ้าเอาซังลั่วไปซ่อนไว้ที่ไหน อะไรกันเนี่ย ทำไมซังฉีถึงได้รู้ว่าเราเป็นพวกเดียวกันกับซังลั่ว ข้าคิดว่าข้าได้พิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองแล้วนะ อะไรกันเนี่ย คืนนี้ฉันพลาดตรงไหนกันนะ ใช่ หากเมื่อคืนข้าไม่ได้ฝันเห็นสิ่งที่เรียกว่าระบบในโลกนั้น เกรงว่าคงหลงเชื่อเจ้าจริงๆแล้ว ท่านรู้จักระบบด้วยเหรอ หรือว่าซางฉีจะมีความทรงจำทั้งหมดของหลิงอย่างนั้นเหรอ ท่านฝันเห็นอะไรบ้าง ท่านจำไฟไหม้ครั้งใหญ่นั้นได้หรือไม่ หลายปีแล้วที่ฉันได้สืบหาสาเหตุการตายของหลิง หากซางฉีจำได้ ฉันก็คงรู้ความจริงที่เกิดขึ้นในปีนั้น ไฟไหม้อะไรกัน เปล่า ไม่มีอะไร ใช่จริงๆด้วย ความจริงไม่มีทางพบได้ง่ายขนาดนั้น ฉันไร้เดียงสามากเกินไปแล้ว พวกเรามาคุยเรื่องเมื่อกี้นี้กันต่อเถอะนะ ฝ่าบาท พระองค์ปลงพระชน ชิงราชบัลลังก์และตามล่าหลานแท้ๆของตัวเอง ภาพลักษณ์ราวกับเป็นผู้ลุ่มหลงในอำนาจ ทว่าที่จริงแล้ว พระองค์ไม่ได้แยแสบัลลังก์เลยไม่ใช่หรือ โฮดคุณกำลังพูดอะไรอยู่เนี่ย ซังฉีจะไม่แยแสบัลลังก์ได้ยังไง เขา เจ้าพูดไม่ผิดหรอกนะ มารดาของข้าครั้งหนึ่งเคยเป็นนักดนตรี ข้าเติบโตมากับการเรียนรู้ การประพันธ์เพลง และบรรเลงดนตรี ความฝันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของข้าคือ การเติบโตขึ้น แล้วพาท่านแม่ไปยังแคว้นที่พระองค์พระราชทานให้ และใช้ชีวิตอย่างสงบสุขในฐานะอ๋องผู้ครองเมือง แต่ว่าเสด็จพ่อของข้าก็เลือกข้า เสด็จพี่รัชทายาทของข้านั้น เป็นคนที่มีความโหดร้ายและประพฤติไม่เหมาะสม ด้วยเหตุนี้เสด็จพ่อจึงได้ผลักดันให้ข้าขึ้นมาแทนที่ เพื่อที่จะฝึกฝนจิตใจของเขา และให้ข้าต่อสู้กับเขา เพื่อแย่งชิงตำแหน่งสูงสุด ภายหลังตำแหน่งรัชทายาทของเสด็จพี่ก็ทรงมั่นคง ข้ากลับถูกลดตำแหน่งและถูกเนรเทศไปยังแคว้นที่ห่างไกล และรกร้างที่สุด ปีแรกหลังจากที่ข้าไปนั้น ท่านแม่ของข้าก็เสียชีวิตด้วยโรคในวัง ทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มต้นด้วยบัลลังก์ดังนั้นมันก็ควรจะจบที่บัลลังก์ใช่หรือไม่ ชาวบ้านไม่ได้มีความผิดอะไร ตอนนี้ทุกอย่างก็สมเหตุสมผลแล้ว ซังฉีแย่งชิงบัลลังก์มาเพื่อแก้แค้น ดังนั้นเขาจึงไม่สนใจว่าผู้ใต้บังคับบัญชาจะต่อสู้อย่างไร มีเพียงช่วงเวลาที่ยากลำบากเท่านั้น ที่จะทำให้ความพยายามของบิดาสูญเปล่าไป บางทีพวกเขาบางคนอาจจะลุกขึ้นมาโค่นล้มอำนาจเผด็จการของข้าและเข้ามาแทนที่ข้า แต่ว่าคนคนนั้นจะต้องไม่ใช่สกุลซาง โดยเฉพาะจะเป็นซังลั่วไม่ได้ ดังนั้นตอบคำถามของข้ามา ซังลั่วอยู่ที่ไหน To say or not to say, this is a question. ที่ภูเขาเฟิงหมิง ฮอตตอบเร็วมากเกินไปไหม ถึงแม้ซางฉีจะรู้เรื่องการมีอยู่ของระบบ แต่ก็ไม่ควรเชื่อการกล่าวหาของเหลียงหมิงเร็วเกินไปเช่นนี้ นอกจากว่าเหลียงหมิงเป็นคนของเขา ถ้าอย่างนั้นความพยายามของฉันที่ซ่อนตัวซางลั่วเอาไว้ก็อาจจะถูกเปิดเผยได้ พูดความจริงเลยอย่างนั้นเหรอ ดูเหมือนว่าเจ้าจะจริงใจกับข้านะ หลังจากที่ข้าได้รับรายงานจากเหลียงหมิง ข้าก็รีบส่งคนไปคอยเฝ้าตามซุยลี่เซี่ยทันที นางส่งรถม้าไปที่ภูเขาเฟิงหมิงนอกเมือง ข้าบอกไปแล้วว่าข้ามาเพื่อท่าน สถานการณ์แบบนี้การพูดความจริงจะทำให้ได้คะแนนพิเศษเพิ่ม เจ้า รอให้ข้าได้หัวของซังลั่วมาแล้ว ค่อยกลับมาคุยกับเจ้า พอถึงตอนนั้นข้าก็จะรู้ว่านางมาเพื่อข้าจริง ๆ หรือไม่ ดูเหมือนว่าภารกิจของระบบจักรพรรดิกำลังจะจบเกมแล้วอ้ายยังดีนะ ที่ค่าความรู้สึกดีของซังฉียังไม่แตกสลาย หากเราพยายามอีกสักหน่อยก็น่าจะสามารถได้ชิ้นส่วนของหลิงมา ฮอต คงไม่ใช่ว่าคุณเปลี่ยนใจแล้วหรอกนะ เปลี่ยนใจอย่างนั้นเหรอ มีแค่เด็กน้อยเท่านั้นที่ต้องเลือกทางไหนสักทาง ส่วนฉันจะเลือกทุกอย่าง กองทัพทหารรักษาพระองค์ เชื่อฟังสัญลักษณ์เสือแห่งคำสั่งเสมอมา ดูแลและปกป้องราชวงศ์ แต่หลังจากที่ฉูสู้จากไป ซางฉีก็ได้ครอบครองสัญลักษณ์เสือและสั่งกองทัพองครักษ์ไม่ยอมรับคำสั่งจากสัญลักษณ์เสือ แต่ให้ฟังแต่พระราชบัญชาจากจักรพรรดิเท่านั้น ส่วนเรื่องที่ว่าใครคือจักรพรรดินั้น ตัดสินโดยฉันก็แล้วกันนะ สังฉี ตามมารยาทแล้ว เจ้าควรเรียกข้าอย่างสุภาพว่าเสด็จอานะ ตอนที่เจ้าฆ่าพ่อของข้า ทำไมไม่เคยคิดเลยว่าเขาก็เป็นท่านพี่ของเจ้า เจ้ายังไม่เข้าใจอย่างนั้นหรือ ก็เพราะว่าเขาเป็นเสด็จพี่ของข้า ดังนั้นเขาถึงจำเป็นต้องตาย สุดท้ายก็ไม่ได้พบหน้าพี่ซูเลย ข้าไม่พอใจจริงๆนะ พี่ซู ฮู้โชคดีนะที่มาทันนะ สุดท้ายเจ้าก็มาสินะ สุดท้ายแล้วเจ้าก็เลือกที่จะหักหลังข้าสินะ ข้าจำเป็นต้องมา ซังลั่วคือโอรสสวรรค์โดยแท้ ผู้รักษาดวงชะตาของราชวงศ์ทั้งมวลมิอาจปล่อยให้ต้องสิ้นพระชนม์ณที่แห่งนี้ได้ ก่อนหน้านี้เจ้าก็เคยพูดแบบนั้นกับข้า ยังจำได้หรือไม่ การหมุนเวียนของดวงดารา การผลัดเปลี่ยนของดวงดาวจักรพรรดิล้วนเป็นเรื่องปกติของสวรรค์ นั่นไม่ใช่วิธีที่ท่านได้บัลลังก์มาหรือ ที่นางพูดก็เป็นเรื่องจริงนะ ก็คงจะเป็นเช่นนั้น แต่การเคลื่อนตัวของดาวจือเว่ยย่อมต้องมีลางบอกเหตุไม่ใช่หรือทว่าพวกเรากลับไม่เห็นสิ่งใดเลย พูดปากเปล่าไร้หลักฐาน ต้องขอบคุณซังฉี คำทำนายของฉันเกี่ยวกับการตายของจางชูฝานได้ล่วงรู้ไปทั่วล่า บัดนี้ไม่มีผู้ใดกล้าสงสัยในฐานะเทพธิดาของฉันอีกต่อไป ข้าจะให้พวกเจ้าได้เห็นด้วยตาของพวกเจ้าเอง สิ่งนี้เรียกว่าบันไดเหินเมฆ ผู้ที่มีพลังมังกรในกายเท่านั้นจึงจะสามารถก้าวขึ้นไปได้ ฟาบาท ซังลั่ว พวกท่านจะยอมก้าวออกไปข้างหน้าและลองดูต่อหน้าทหารทุกคนหรือไม่ ข้ายินดี ข้ามีสิทธิ์ปฏิเสธด้วยงั้นหรือ ขุนนางผู้ทรงอำนาจสามคนร่วงหล่นจากตำแหน่งติดๆกัน ราชสำนักก็หวั่นไหวอยู่แล้ว ซูลี่เซียกลับเลือกช่วงเวลานี้มาเปิดศึกกับเราอย่างเปิดเผยต่อหน้าผู้คน หากเราปฏิเสธเกรงว่าจะถูกมองว่าหวาดหวั่น ขุนนางและทหารเหล่านี้อาจก่อกบฏขึ้นณที่นี้ได้ทันที ใครจะเริ่มก่อนดีล่ะ?
ข้าจะไปก่อนเอง ช้าก่อน ผู้ใหญ่ย่อมมาก่อน ดังนั้นข้าจะไปก่อน เป็นเช่นนั้นจริงๆด้วย ซูลี่เซียต้องการที่จะมอบเกียรติยศของจักรพรรดิมังกรที่แท้จริงให้กับซางลั่ว และแน่นอนว่าจะให้เขาขึ้นบันไดนี้ไม่ได้ ดังนั้นตราบใดที่ข้าชิงโอกาสก่อนซางลั่วข้าก็จะปลอดภัยแล้ว ฝ่าบาททรงเดินขึ้นบันไดแล้ว ดูท่าแล้ว พลังมังกรในพระองค์ยังไม่ได้หายไป ดูท่าแผนของเจ้าจะล้มเหลวแล้วล่ะนะ ยิ่งปีนขึ้นสูงเท่าไหร่ ตอนตกก็จะยิ่งรุนแรงเท่านั้น ทำไมท่านจะต้องฝืนขนาดนี้ด้วย เพื่อเพิ่มความพึงพอใจของผู้ถูกผูกมัด กลุ่มผู้ชายในที่นี้มีอุปกรณ์มากมายที่หรูหราแต่ไร้ประโยชน์เช่น ดาบใหญ่ที่ชายหัวล้านข้างๆใช้ หรือแม้แต่บันไดเหินเมฆที่เป็นของเฉพาะสำหรับผู้ถูกผูกมัดคนนี้ ตรวจพบความผันผวนของพลังงาน กำลังตรวจสอบตัวตน ไม่ใช่โค้ดที่เชื่อมโยงกับระบบ ห้ามใช้ ทำไมถึงได้เป็นเช่นนี้ พระเจ้า โค้ดรอให้เราใช้ไอเทมก่อนแล้วค่อยกระโดด ข้าบอกไปแล้วว่าพลังมังกรในกายของท่านสลายไปแล้ว ไม่สามารถใช้บันไดเหินฟ้าได้ ทำไมจะต้องช่วยข้าด้วย การให้ข้าผู้เป็นจักรพรรดิที่โหดเหี้ยม ตกจากที่สูงจนเสียชีวิต มันก็จะตรงกับผลประโยชน์ของเจ้ามากกว่าไม่ใช่หรือ เพราะว่าท่านสำคัญกับข้ามาก ถ้าหากว่าซังฉีตกตายไปแบบนี้ ชิ้นส่วนของหลิงก็จะถูกทำลายจนย่อยยับในวงจรแห่งการเวียนว่ายและไม่อาจจะกู้กลับมาได้อีก ยังไงซะ ท่านก็ได้ลองไปแล้ว ทีนี้ก็ถึงเวลาของอีกคนแล้ว เชิญได้ กำลังตรวจสอบข้อมูล กำลังระบุตัวตน ตรวจพบว่าระบบถูกผูกเข้ากับ host แล้ว เปิดใช้งานเอฟเฟกต์พิเศษได้ นั่นใครกำลังพูดนะ ฝ่าบาททรงพระเจริญ ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน มิติเวลา X ของเราควรเรียนรู้จากระดับเอฟเฟกต์ของกลุ่มผู้ชายในมิติเวลา W จริงๆ ภารกิจของซังลั่วทำได้สำเร็จแล้ว ถัดไปก็ถึงเวลาที่จะต้องจัดการกับฝั่งของหลิงแล้ว ในปีที่ห้าของหยงหนิง อดีตจักรพรรดิซังลั่วปรากฏตัวที่ภูเขาเฟิงหมิง บนบันไดเหินเมฆเรียกมังกรฟ้าเพื่อรับพรจากสวรรค์และได้ขึ้นครองราชย์ต่อจากนั้น และได้เปลี่ยนเป็นหยวนซู ซังฉีจักรพรรดิองค์ก่อนได้สละราชสมบัติให้แก่ซังลั่วและทรงไปจำศีลที่พระที่นั่งต้าหมิง โดยไม่ยุ่งเกี่ยวกับกิจการบ้านเมืองอีกต่อไป พี่ซู พี่ไม่สามารถดำรงตำแหน่งราชครูและอยู่เคียงข้างข้าได้อีกต่อไปจริงๆเหรอ ข้าได้จัดการเจ้าหน้าที่ที่มีอำนาจในราชสำนักออกไปให้เจ้าแล้ว จากนี้ไปเจ้าจะต้องคัดเลือกคนที่มีความสามารถมากขึ้นและรับคำแนะนำได้มากขึ้น เจ้าจะต้องเป็นฮ่องเต้ที่ดีได้แน่ พี่ซูจะไปหาซังฉีใช่หรือไม่ อืม ทำไมล่ะ ทั้งๆที่พี่ก็รู้ว่าเขาไม่ใช่คนดีอะไร ข้ารู้ แต่ว่าเขาคือความหมายที่ข้าอยู่ในโลกนี้